สาระน่ารู้คลิปนี้เป็นพิกัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดทั่วไทยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม นะคะ วันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน หลายสถานที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงกันอย่างยิ่งใหญ่ ไม่เพียงสืบสานประเพณีดั้งเดิม อนุรักษ์ประเพณีไทย ไปพร้อมสร้างสีสันบรรยากาศน่าเที่ยวนะคะ ไว้ทั่วไทย เริ่มที่กรุงเทพมหานครค่ะ งานแรกคืองาน อีออน ดิจิตอลลอยกระทง จัดในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ณ ลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร สอง มีการจัดงานที่ไอคอนสยาม สาม เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ สี่ สวนหลวงพระรามแปด สะพานพระรามแปด ห้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน แปด มหาวิทยาลัยรามคำแหง เก้า สวนลุมพินี สิบ สวนเบญจกิติ สิบเอ็ด สวนสาธารณะสำนักงานเขตบึงกุ่ม สิบสอง บึงพระรามเก้า วัดพระรามเก้า สิบสาม งานภูเขาทอง วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร สิบสี่ ท่ามหาราช สิบห้า สวนสันติชัยปราการ สิบหก สวนจตุจักร สิบเจ็ด สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ สิบแปด วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร สิบเก้า วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร งานลอยกระทงปีนี้ที่ต่างจังหวัดนะคะ มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยในวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สำนักงานจังหวัดสุโขทัยค่ะ กิจกรรมไฮไลท์นะคะ มีการออกร้านบรรยากาศย้อนยุค ย้อนภาพวิถีชีวิตวันวานในตลาดแลกเบี้ย ใช้เบี้ยซื้ออาหารท้องถิ่น ชมการแสดงแสงสีเสียงตอนความรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย ชมความสวยงามตระการตาของฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่ และนักแสดงมืออาชีพกว่า สามร้อย ชีวิต แสดงร่วมกับช้างจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับยอมรับระดับประเทศและระดับโลก บัตรราคา ห้าร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันสองร้อย บาท มีการแสดงทุกคืนค่ะ วันละ หนึ่ง รอบ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน แล้วก็มีการเพิ่มรอบการแสดงเฉพาะในคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เพิ่มอีกรอบหนึ่งคือช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ งานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่จังหวัดตากจัดในวันที่ เก้าถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ สายธารลานกระทงสายเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ กิจกรรมไฮไลท์ ประกวดกระทงการา มีพิธีอัญเชิญพระประทีปพระราชทาน พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ตักบาตรวันเพ็ญ ชมการแข่งขันลอยกระทง สายไหลประทีปพันดวง มีกิจกรรมประกวด cover dance นะคะ วงดนตรีสตริง ดนตรีไทย วงดนตรีดาวรุ่งลูกทุ่ง มีกระทงสาย มีช้อปปิ้งสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดตาก สินค้าทางการเกษตร สินค้าชั้นนำจากผู้ผลิตอาหารดีสี่ภาค ไม้ดอกไม้ประดับ สวนสนุกชุดใหญ่ และชมการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายค่ะ งานลอยกระทงเซ็นทรัลโคราชลอยกระทงเฟสติวัล สองห้าหกเจ็ด ปีนี้จัดเต็ม สิบสอง วัน สิบสอง คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จัดที่หน้าห้างเซ็นทรัลโคราช ชมฟรีคอนเสิร์ต ตรีชัยณรงค์ในคืนวันลอยกระทง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ส่วนงานไหลเรือไฟบั้งไฟพญานาคโลก อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย งานไหลเรือไฟที่นี่จัดวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ กิจกรรมไฮไลท์พบกับพิธีบวงสรวงวันเปิดโลกบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพญานาค มีพิธีรำบวงสรวงองค์พญาพิสัยสัตนคราช นำโดยแอนโทเนียโพซิล พร้อมนางรำพันคน ณ ลานนาคาเบิกฟ้า มีการทำบุญเก้าวัดเพื่อเป็นพุทธมหาบารมี การลอยกระทงสายบูชาสายน้ำ กิจกรรมปั่นตามรอยนาคา การไหลเรือไฟบูชาสายน้ำโขง การประกวดธิดาและเทพีบั้งไฟพญานาคโลก การแสดงแสงสีเสียง เปิดตำนานเมืองปากห้วยหลวง สู่เมืองโพนพิสัยมหัศจรรย์บั้งไฟพญานาค มีการแข่งขันเรือยาว งานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน กิจกรรมถนนอาหารลานดนตรี การแสดงจากศิลปินต่างๆ รวมถึงการแสดงจำหน่ายสินค้าโอท็อป พร้อมชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคค่ะ งานประเพณีใต้ประทีปลอยกระทงออกพรรษาบูชาพระธาตุขำแก่น ประจำปีนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ จัดที่วัดพระธาตุขามแก่น อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์ คือตักบาตรเทโว ฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ใต้ประทีปลอยกระทง ชมหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์ ไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ งานประเพณีลอยกระทงบ้านนามูลจังหวัดขอนแก่นนะคะ ปีนี้ก็จัดวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ สถานที่คือบริเวณลำห้วยสายบาท บ้านนามูล ตำบลดูนศาสตร์ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ งานประเพณีลอยกระทงแข่งเรือคำตะก้า จังหวัดสกลนคร จัดวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่สวนสาธารณะหนองสามขา อำเภอคำตะกร้า จังหวัดสกลนคร ส่วนวันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีการแข่งเรือ งานประเพณีลอยกระทงที่เมืองกาฬสินธุ์นะคะ ปีนี้จัดวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน ณ สวนสาธารณะกุดน้ำกิน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนงานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดชลบุรี ก็จัดวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนเพียงวันเดียวนะคะ สถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงที่ชลบุรี ก็จะมีการจัดที่ลอยกระทงบางทราย สวนสุขภาพบางทราย ลอยกระทงสไลเดอร์ วัดเขาดิน ตำบลห้วยกะปิ ลอยกระทงสวนสาธารณะตำหนักน้ำชลบุรี และก็ลอยกระทงหอพระพุทธสิหิงค์ ถนนวชิระปราการค่ะ งานประเพณีลอยกระทงนมัสการรับหลวงพ่อโสธรทางน้ำของจังหวัดฉะเชิงเทราปีนี้ จัดวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ที่บริเวณวัดสมานรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์ในงานก็เตรียมพบกับความตื่นตาตื่นใจขึ้นชมวิวกลางเวหาเหนือท้องฟ้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศา กับบอลลูนยักษ์ขึ้นได้ค่ะ ซื้อตั๋วหน้างานมีจำนวนจำกัดนะคะ เป็นบอลลูนยักษ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้ขึ้นบอลลูนนะคะ โดยสารกันแบบว่าลอยอยู่เหนือท้องฟ้าโดยนักบินผู้เชี่ยวชาญ และก็พบกับบอลลูนรูปแบบต่างๆ อีกมากมายได้ทุกวันค่ะ พิเศษนะคะในวันลอยกระทงที่ฉะเชิงเทราปีนี้พบกับมหกรรมพลุไฟแสงสีเหนือท้องฟ้าริมแม่น้ำบางปะกง ร่วมลอยกระทงกลางสายน้ำ และพบกับกระทงใหญ่ที่สุดในโลก ลุ้นรางวัลไปกับไหทองการกุศลของรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านับร้อยๆคัน และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย รวมถึงมหกรรมสินค้าราคาถูก สินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง สินค้าจากเกษตรกร ร้านค้าดังใน TikTok ของกินของใช้ แล้วก็สินค้าหลากหลายจากทั่วประเทศ มีร้านค้าต่างๆมากมาย ชมหนังกลางแปลงในทุกค่ำคืน จากแสงตะวันภาพยนตร์ และก็พบกับศิลปินนักร้องการแสดงทุกคืนค่ะ กิจกรรมการแสดงในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ กับศิลปินนะคะ เพลงไม่อยากเป็นเสือ สิบห้า พฤศจิกายนพบกับตลกเหยินสกอร์เปียน สิบหก พฤศจิกายนวง ที เอ็น ปะทะแก้วปิ้งไก่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตั๊กแตนชลดา สิบแปด พฤศจิกายน เบนซ์ปรีชา สิบเก้า พฤศจิกายน ดักบิ๊กแอส ยี่สิบ พฤศจิกายน รำวงย้อนยุคศรีสุพรรณโชว์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ลิเกพรเทพพรทวี ยี่สิบสอง พฤศจิกายนวง ที เอ็น ปะทะลีซาไหทองคำ หนิง ตั้ม ซุปตา ยี่สิบสาม พฤศจิกายนวง ที เอ็น ปะทะบัวกมลทิพย์ ปูแดงแสงตะวัน และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพบกับแอมชนทิชาค่ะ ส่วนงานแห่เจ้าพ่อมังกร เล่งบวยเอียะ แล้วก็เทศกาลงานลอยกระทงที่จังหวัดนครสวรรค์ จัดวันที่ สิบถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อมังกรทอง ตลาดศรีนคร จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีกิจกรรมการแสดงตั้งแต่คืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน พบกับคอนเสิร์ต แนนซี่ ท็อปไลน์ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คอนเสิร์ตทรายทองชัยนาท สิบสอง พฤศจิกายน คอนเสิร์ตโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ สิบสาม พฤศจิกายน คอนเสิร์ต พี เอ็ม Band พี เอ็ม Band สุพรรณบุรี สิบสี่ พฤศจิกายน พิธีเปิดการแสดงศาลเจ้า สิบห้า พฤศจิกายน ประกวดหนูน้อยนพมาศและนางนพมาศ สิบหก พฤศจิกายน ตลกนัตตี้ เดอะคอมเมเดียน สิบเจ็ด พฤศจิกายน ประกวดธิดามังกร สิบแปด พฤศจิกายน ประกวดสาวประเภทสอง สิบเก้า พฤศจิกายน คอนเสิร์ตวงเก๋าซึม งานประเพณีลอยกระทงประเพณีเดือนสิบ น้ำทรงส่งประทีปของจังหวัดระยองนะคะ จัดวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน ณ วัดบ้านดอน ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ส่วนที่ชลบุรีก็คืองานประจำปีร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง อบต.บ่อวิน จัดวันที่ สิบถึงสิบห้า พฤศจิกายน ณ บริเวณสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ที่หมู่ เจ็ด ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ กิจกรรมการแสดงนะคะ ในคืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน พบกับปูแดง จอนนี่มิวสิก สิบเอ็ด พฤศจิกายน ทิดแอม สิบสอง พฤศจิกายน ร็อกคงคย สิบสาม พฤศจิกายน บัวผันทางโส สิบสี่ พฤศจิกายน ลำยองหนองหินห่าว และ สิบห้า พฤศจิกายน แซกชุมแพ งานประเพณีออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้ง และแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของจังหวัดสกลนครปีนี้จัดในวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร หนองหานและวัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ ส่วนงานนมัสการหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์และสืบสานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ปีนี้ก็จัดวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ บริเวณริมน้ำหน้าวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี กิจกรรมเริ่มวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งเป็นกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ พบกับแซมบัค สิบสี่ พฤศจิกายน ตั๊กแตนชลดา สิบห้า พฤศจิกายน แท็บเบียร์ สิบหก พฤศจิกายน ยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ครูเต้ยอภิวัตร ส่วนงานมหกรรมสวนสนุกต่างประเทศลอยกระทงของจันทบุรี จัดวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ตลาดเก่าตรงข้ามแอดวานซ์ แอดวานซ์นะคะ มหาราช ถนนมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ส่วนที่เชียงใหม่นะคะ งานประเพณีลอยกระทงปีนี้ จัดวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายน ณ บริเวณลานว่างข้างตลาดน้ำใจ ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แพลนกันดีๆ และก็ขอให้เดินทางท่องเที่ยว งานลอยกระทงปีนี้อย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายแนะนำได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน พบกับไก่เยาวนุชได้ใหม่ในคลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ